รับรองนะคะ จมูกที่คุณทำมา สี่ห้า ปีหรือ หก ปีขึ้นไป สามารถเคลื่อนหรือว่าบิดเบี้ยวได้เลยทีเดียวนะคะ เพราะว่านางดึงหนักมากจริงๆค่ะ สวัสดีค่ะ ฮัลโหล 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 วันนี้กลับมาจากทำงานเหนื่อยๆเลยนะคะ จะสังเกตได้ว่าพักนี้ทำไมหน้าน้องใสขึ้นเยอะมาก นั่นก็คือเหล่าที่มาร์กหน้าที่ลอกสิวเซียนทั้งหลายนะคะ หลังจากที่น้องพรังปรุพรังมากนะคะ ตัวนี้ช่วยค่ะ ตัวนี้ช่วย ตัวนี้ช่วยน้องนะคะ อ่า เคที่ดอ Super Girl Charcoal Nose นะคะ Cleansing นะคะ นั่นก็คือที่ลอกสิวเซียนนั่นเองค่ะ รับรองนะคะ จมูกที่คุณทำมา สี่ห้า ปีหรือ หก ปีขึ้นไป สามารถเคลื่อนหรือว่าบิดเบี้ยวได้เลยทีเดียวนะคะ เพราะว่านางดึงหนักมากจริงๆค่ะมีการทำอยู่หลังซองนะคะ คือรอ สิบห้า นาทีนะคะ แล้วก็ลอกออกนะคะ อ่ะตัวนี้ผ่านนะคะ เราดูตัวต่อไปนะคะ อ่ะและต่อไปนะคะนั่นก็คือน้องคนนี้นี่เองนะคะ น้องโคนดำนะคะ น้องช่วยเรื่องสิวอุดตันสิวเซียนนะคะ กระชับรูขุมขนนะคะ เมื่อมาเข้าไปแล้วเนี่ยน้องก็จะทำหน้าที่ดึงสิวเซียนออกมานะคะ และลดการเกิดใหม่ของสิวด้วยนั่นเองนะคะ มาค่ะ น้องตัวต่อไปของเรานะคะ นั่นก็คือน้องคนนี้นั่นเองนะคะ มาร์คคนขาวค่ะ ช่วยเรื่องลอกสิวเซียนทั้งใบหน้านะคะ ทั่วใบหน้าของเราเนี่ยลอกสิวเซียนออกหมด เผยผิวใหม่นะคะผลัดเซลล์ผิวลดรอยแดงรอยดำการเกิดสิวนะคะ ตัวนี้ก็จะช่วยเรื่องสิวนะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปมาร์กกันนะคะ เดี๋ยวเราจะดึงให้ดูเอาฝั่งขาวก่อนแล้วกัน ก็คือหนังหน้าที่เราได้ลอกมาร์กออกมาแล้วนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ สีดำมันดูดได้จริง แต่ว่าเรายังไม่เห็นตอเห็นอะไรเท่าสีขาวนะ สีขาวนี่คือเห็นตอหนักมากด้วยความที่มันเป็นสีขาวหรือเปล่าก็ไม่รู้ ขนเขินคือมันดึงดึงหนักมากนะคะ ตอนนี้คือหน้าแดงมาก หลุดจริงแต่เจ็บ สรรพคุณก็อย่างที่กล่าวไว้ต้นคลิปนะคะ ว่ามันมีอะไรบ้างก็ทำความเข้าใจกันนะคะ แล้วก็ถ้าใครอยากซื้อก็เซเว่นมีค่ะ มีสองขนาดนะคะ มีแบบซองแล้วก็แบบหลอดใหญ่นะคะ เดี๋ยวก็จะขึ้นรูปไว้ให้เนาะ แล้วก็ราคาเท่าไหร่เท่าไหร่เดี๋ยวจะบอกให้นะคะ สำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนเนาะ ก็ขอนอนก่อน แล้วก็คลิปต่อไปจะมีคลิปอะไรมา สินค้าอะไรมาก็ฝากติดตามด้วยนะคะ บ๊ายบาย